สนุกใช่ไหมเหมือนมาเพราะปกติพี่แจ๊คไม่ค่อยได้พัก
ดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นวัน Merry Christmas เราเป็นซานต้าเราเป็น
เป็นกวางหรือเปล่ากวาง
ใช่
ลากรถซานต้า
เรามีของขวัญมาให้พอ
ฮะจริงเหรอนี่ของขวัญที่วางอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ Happy New Year ด้วยนะคะ
Happy New Year ด้วยนะครับน่ารักมากชุดเขียวด้วยแต่งตัวโป๊ไปหน่อยนะ
น่ารักปะ ว่าไม่มีคนเขาไม่เห็นข้างล่างว่า
เอาเหรอ
ค่ะเป็นไงคะวันนี้มาส่งความสุขกับน้องอุ่นใจที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์มาก็ถึงให้ก็ได้หรือ
โอเคฮะก็วันนี้รู้สึกดีใจมากนะรู้สึกว่าอบอุ่นมากเพราะว่าทุกคนมากันเยอะมากนะครับแล้วก็มีดาราที่มีชื่อเสียงหลายคนเลยที่มากันวันนี้นะครับก็มีแฟนคลับทุกคนมา
จริง
อบอุ่นได้มามอบความอุ่นให้ทุกคนนะครับมีกิจกรรมดีๆทุกคนนะครับแค่นี้ก็ทำให้ทุกคนหัวเราะทำให้ทุกคนมีความสุขก็ดีใจแล้วครับ
ค่ะ แฟนคลับพี่พอร์ชก็มาแน่นเหมือนกัน
มาฮะมาครับมาให้กำลังใจกันเนาะ
เป็นไงคะปีที่ผ่านมาของพอร์ช ศรัณย์ happy ดีดาละครแน่นเชียร์
happy ครับ
ค่ะ
ปีที่ผ่านเฮ้ยปีนี้แหละ ปีนี้ก็ดีครับปีนี้ดีแต่ว่าขอให้ปีหน้าดีกว่านี้นะฮะแล้วก็ดีขึ้นทุกๆปีทุกๆปีนะ
ใช่ เห็นบอกว่าใจที่อยากจะเล่น comedy บ้างใช่ไหมคะอยากเปลี่ยนบ้าง
ก็จริงๆแล้วเราก็อยากเล่นนะแต่อย่างที่บอกนะฮะก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ว่าเขาอยากจะเล่นอะไรเราก็เป็นประสบการณ์เราเนาะเราก็เล่นไปหลายๆแบบ
แต่พอนี่ไม่ค่อยเล่นตลกเลยเนาะ
ไม่ค่อยฮะผมถนัดดราม่าไง ชอบเล่นดราม่าชอบแสดงอารมณ์เศร้าอะไรอย่างเงี้ยครับชอบแสดงความรักแบบ
จูบอย่างงี้ ค่ะ เอาพูดถึงน้องมีนบ้างเพื่อคู่จิ้นนะฮะใน
ครับผม
เสียงหายไม่รู้เขาบอกว่าได้ฉายาเป็นแบบคาสโนวี่ปากเปื่อยเห็นด้วยไหมคะ
อ๋อจริงๆแล้ว
แซวเล่น
ถ้าคิดเป็นเรื่องตลกมันก็เป็นเรื่องตลกไปแต่ถ้าคิดมากมันก็เป็นเรื่องที่เครียดได้นะครับผมก็จริงๆแล้ว ถามว่าเหมาะสมกับฉายาไหมใช่ไหม
ค่ะ
จริงๆแล้วผมว่าเรื่องการแสดงละครเรื่องการทำงานผมเข้าใจเลยว่านักแสดงทุกคนเนี่ยเราก็อยากทำงานเต็มที่แต่แล้วผมว่ามันคงแบบว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่ผู้กำกับด้วยเวลาเขาอยากให้เราจูบจริงมันอยู่ที่ภาพมันไม่ใช่แบบว่ามาดูดปากกันจึ๊บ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 ไม่มีเราแตะกันนิดเดียวจริงๆแล้ว
ค่ะ
ละครไทยนะก็ทำได้เพราะเมืองนอกยังทำได้เลยไทยก็ต้องทำได้สินะ
ค่ะแต่บางคนมองว่าได้ดูหยกหรือมังกรพอสกับมินแบบจุ๊บกันแบบ ฉ่ำ
ช่ำ จริงๆแล้วก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะฮะก็แค่แบบว่าปากโดนกันนิดหน่อยแต่เราก็ไม่ได้ทำทุกฉากบางฉากที่เราหลบได้เราก็หลบ
ค่ะ
ใช่ไหมก็ save นักแสดงด้วยแต่อย่างที่บอกนะฮะก็อยากทุกคนมองว่ามันคือการแสดงนะครับมันไม่ใช่เรื่องจริงเนาะอย่าไปคิดอะไรกันมากนะครับผม
ค่ะ ปิดจ็อบประจำปีหน่อยค่ะปีนี้ใครตัวจริงของพอร์ชมีข่าวตลอดทั้งปีเลยพี่จุ๋ย ฉัดมีนเต็มไปหมดเลยปิดจ็อบให้หน่อยสรุป
ยังไม่มีฮะ ปีนี้ยังไม่ปิดจ็อบครับปีนี้เราก็หาไปก่อนนะฮะจริงเราไม่ได้หาหรอกเราก็ ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆครับเราชอบคนที่เข้ากับเราได้มีเสน่ห์ใช่ไหมเราก็ยังไม่แบบว่ารีบหาอะไรขนาดนั้นนะฮะปีหน้ามีเดี๋ยวจะบอกแล้วกันปีหน้าเขาบอกปีหน้าดีด้วยปีหน้าดวงดี
ค่ะ นี่เหรอฮะ
เผื่อจะมีแฟนบ้างอะไรบ้าง
อ๋อเหงาว่างั้นเถอะ
หาแถวนี้ดีกว่า
ยิ้มยิ้มหน่อยได้ไหมคะขอดูหน่อย ฟันน้ำนมมาอยู่ไหนคะ
โอ๊ย
คาสโนวาฟันน้ำนม
โอ้ไม่ใช่ขนาดนั้นหน้าตาผมเจ้าชู้ที่ไหนอะ
โอ้แต่สายตาบริ้งมาเลยค่ะ
ไม่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เนาะน่ารักกันไป
เป็นคน
ค่ะ
friendly น่ารัก
ปีใหม่เที่ยวไหนพี่เบิ้มฟังตลอดเลย ปีใหม่เที่ยวไหนคะ
ปีใหม่กลับบ้านครับ
ค่ะที่จันทบุรี
กับจันทบุรีครับผม
ค่ะมีแผนทำอะไรไหมคะกับ
ก็อย่างแรกก็ไปกอดคุณพ่อคุณแม่สักหนึ่งกอดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็
มีของขวัญให้ป้าไหมคะ
ของขวัญให้ป้าเหรอฮะอ๋อให้ไปแล้วฮะ
ยังอ่ะหน่อยได้
ให้ไปแล้วเหรอให้มันให้ไปหลายอย่างมากเลยอ่ะป้าวันพ่อด้วยวันพ่อก็ไปแล้ว
วัน
ก็ เดี๋ยวปีใหม่ก็มีอีกนะฮะ
ก็เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันนะเรายังไม่บอก
ปิดท้ายปีหน้าได้ดูอะไรของพอร์ช ศรัณย์กันบ้างคะจะได้ตามเชียร์
ปีหน้าได้ดูหยกเรื่องมังกรครับเพราะมันยังไม่จบครับ
จริงเหรอ
<laughs> ยังไม่จบ
อ๋อเดี๋ยวเอาเหรอคะ
เอามาถึงปีหน้าฮะน่าจะประมาณครึ่งเดือนมกรา
มาราธอนนะชีวิต
ละคร เรากระแสดีไงเราก็เพิ่มตอนอะไรอย่างเงี้ยฮะก็อยากให้ติดตามนะครับหยกเรื่องมังกรนะ
ค่ะ ภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีก็ยินดีเล่นครับผมอยากเล่นอยู่เหมือนกันนะฮะก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ตัดสินใจเนาะ
ค่ะเชียร์กันเรื่อยๆเนาะเนาะ
นะแล้วจะเชียร์กันด้วยนะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผม เล่นพันนะเนี่ย
และตอนนี้นะคะเราก็มาส่งความสุขกันที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะแล้วก็เจอสองหนุ่มเอลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้โหไม่รู้จะเลือกสัมภาษณ์ใครเลยนะคะ วันนี้เป็นไงบ้างคะมาเจอแฟนคลับมาโอ้โห
สนุกสนานครับผมก็เขาเรียกว่าเหมือน วันนี้คนเยอะมากเนอะ
เยอะมากคนเยอะมากถือว่ามาฉลองปีใหม่กันแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวปีใหม่ต่างคนต่างไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยนะวันนี้ก็มาให้ความสุขกับทุกคนนะครับ
ใช่
ค่ะโดยเฉพาะนี่ตัวนี้เลย
ครับผมอุ่นใจนี่ก็เราก็มี
อุ่นใจฮะ
เขาเรียกว่าวันนี้เป็นแบบเขาเรียกธีมแบบว่าเย็นๆมีให้ไอศครีมมี่ให้น้ำแบบว่าแต่ละอย่างนะฮะก็
นี ค่ะ
ให้นะ
มอบความไม่ใช่ <laughs> ให้ความสุขแกกำลัง
ให้ความสุขไง
ไอซ์แฟนตาซีนะ
จะขยายความ
ค่ะ
ธีมเย็นๆนะทุกคนมีความเย็นสบาย
ค่ะแต่ชอบสนใจเวอร์ชันนี้จังเลยอ่ะมันเป็นเรนเดียร์ไปในตัว
ใช่เพราะว่าต้อนรับวันคริสต์มาสด้วย
ค่ะ
เห็นไหมชอบครับน่ารักผมแอบขโมยไปแล้วตัวหนึ่ง
ชอบไหมคะ อ๋อเหรอคะที่สำคัญสองหนุ่มหล่อนี่มากับสามสาวด้วยเป็นไงบ้างคะ
ก็
แพตตี้
ครับ
คิมเบอรี่
ผมนี่ครั้งแรกฮะที่ได้เจอ
อ๋อเป็นไงบ้าง
หมายถึงว่าที่ได้เจอและ
สามสาวเหรอ
สามสาวเราเคยเจอมีมาแล้ว
อ๋อ
น่ารักมากน่ารักมากตัวจริง
ค่ะเช็ดน้ำลาย
ไม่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 
แซวเล่น
ไม่ไม่
<laughs>
ทำงานครับทำงานแหน
พี่พอสที่คุ้นจริงในงานอีเวนต์อยู่เนาะ
ฮะใช่ฮะเจอเคยเจอทุกคนแล้วฮะน่ารักทุกคนนะทุกคนเต็มที่ครับน่ารักครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเป็นไงคะแต่งชุดนี้ชอบไหมคะเอล
จริงๆชุดนี้เราได้ใส่ตั้งแต่เราเคยใส่แล้วครั้งหนึ่งใช่
เรามาถ่ายภาพก่อนครั้งหนึ่งจริงๆแล้วมาถ่ายภาพแล้วครั้งหนึ่งฮะชุดนี้นะ ชุดหนาวๆแล้วนี่กรุงเทพอากาศหนาวแล้วเมื่อวานนะ กรุงเทพเมื่อวาน
แต่หนาวแต่ใส่สั้นใช่ไหม
แหมอุตส่าห์ข่าวแล้ว ท้ายที่สุดก็ฝากความสุขหน่อยค่ะ AIS คือจริงๆกิจกรรมเนี่ยมียาวไปถึงปีหน้าเลยที่ตรงลานนะเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย
ครับก็ยังไงใครที่เขาเรียกว่าอยากได้มอบความอยากให้พวกเรามอบความสนุกอะไรอย่างเงี้ยมาเจอกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ได้นะครับผมยังไงกิจกรรมดีๆแบบนี้กับ AIS รับรองว่า สนุกแน่นอนครับผม
ค่ะมีแบบถ่ายรูปซุ้มต่างๆมากมายเนาะ
มีมากมายครับมีเขาให้กิจกรรมเยอะจริงๆนะฮะยังไงก็มาร่วมสนุกกันได้นะครับผม
ค่ะ ผู้ชายด้วย
ชอบตรงนี้แหละใช่ไหม
วาง
โอ้ยน้องกวางน่ารัก
มีไม่ได้เกวงเกวง
ไม่ใช่
ท้ายที่สุด Merry Christmas กันหน่อยค่ะ
ครับผมก็
เยียด้วยเลย
โอเค Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ไปด้วยกันแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็อวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เจอความรักที่ดีๆครับ เจอแต่คนดีๆ ตลอดปีตลอดไปครับผม
ค่ะ
ครับผมก็ Merry Christmas นะครับผมแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไปด้วยแล้วกันเนาะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับใครยังไม่มีแฟนก็ขอให้ได้แฟนนะครับใครที่มีแฟนแล้วก็ขออย่าให้เลิกกันนะครับรักกันนานๆนะครับแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับปีใหม่ครับ
ถ้ามีแฟนแล้วก็ต้องมีแอร์ไหมคะ
มีแฟนแล้วก็มีคนหนึ่ง
แอร์อ๋อแฟนพัดลม
โอ้ย
ไม่ใช่แอร์
งงจัง
จบก็ได้ฮะ จบครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับบ๊ายบาย
น้องมีขอคำถามน้องมีขอเดาใจคำถามหนึ่งจ้ะให้คิมเบอรี่ให้ฝากถึงงานนี้แบบใครที่พลาดยังมี
กูไม่รู้ว่ากูเข้ามาได้ไง